สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี SOMYONG CARCENTER ทุกท่านกันนะครับผมวันนี้นะครับผมเซลตุ้ยนะครับผมจะมาแนะนำรถเก๋งสีเทานะครับผมใครที่กำลังมองหารถสีนี้นะครับผมแล้วก็โฉลกลูกค้าถูกกับสีนี้นะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูคันแรกกันเลยดีกว่านะครับก็จะเป็น Toyota Yaris Cross นะครับตัวนี้ก็เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็บ่งบอกให้เลยครับว่ารุ่นนี้นะครับผมเป็นตัวท็อปสุดนะครับลูกค้านี่ผ่อนก็อยู่ประมาณ เจ็ดพัน บาทนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูคันที่สองกันนะครับผมก็จะเป็น Toyota Vios นะครับผมก็จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับคันนี้ก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับผมนี่บอกไว้เลยครับว่าใครได้คันนี้ไปนะครับโคตรคุ้มเลยนะครับราคาไม่แพงนะครับราคาผ่อนถูกอ่ารถสวยมือเดียวป้ายแดงนะครับเลขไมล์ก็หลักหมื่นนะครับลูกค้าเดี๋ยวเราก็มาดูอีกคันหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นรถรุ่นยอดฮิตเลยนะครับบอกไว้เลยนะครับว่ารุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่โคตรทนนะครับลูกค้าเป็น Toyota Altis นะครับลูกค้าตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด ตัว E รุ่นรองท็อปนะครับคันนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ หกพันห้าร้อย บาทนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูคันสุดท้ายกันนะครับผมก็จะเป็น Mazda สาม นี่ตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ตัว E นะครับเกียร์ออโต้คันนี้ก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพันเจ็ดร้อย บาทนะครับลูกค้านี่คันนี้นะครับก็สภาพเดิมโรงงานมือเดียวป้ายแดงนะครับก็ใครที่กำลังมองหารถเก๋งนะครับก็แนะนำเลยนะครับสี่คันนี้นะครับผมชอบแบบไหนรุ่นไหนถ้าอยากดูตัวจริงก็เข้ามาดูที่ร้านของเราได้เลยนะครับอยู่ที่สี่แยกโนนหนองทองนะครับจังหวัดอุบลนะครับผม ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก เก้า หก หก เก้า เก้า นะครับ SOMYONG CARCENTER นะครับอยากดูรุ่นไหนยี่ห้อไหนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสวัสดีครับ